ว่าไง
เจอหอย น้องหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ใช่
หอยกาบมีไหม
หอยกาบ หอยกาบ หอยกาบ
<laughs> เป็นไง น้ำใสดีนะ
น้ำใสมากเลย
เนาะ
ย่าง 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 แล้วเราก็จะตกปลากัน
เดี๋ยวเรามาตกปลากันดู
เดี๋ยวเรามาลองตกปลากันดู เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีปลาติดเบ็ดไหม คันบักคัก คันบักใหญ่ กินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวนอกบ้าน
นอกบ้านอีกแล้ว น้ำจิ้ม
โอ้
ปลาย่าง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
หอม
มา ปลาปิ้ง อื้อหือ ร้อนๆ อื้อหือ
แซ่บๆ แซ่บๆ
เนาะ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเนาะ
กินข้าวนอกบ้าน
ปิ้งปลาร้อนๆ กินข้าวกับขนม
เราก็เห็นเขาโฆษณาบอกว่า กินกับอะไรก็อร่อย ก็เลยลองมากินดู
อันนี้มีแหนมมาด้วย ปลาก็ตกอยู่นู่น ตกปลาอยู่ โอ้ มาจิ้มกับขนม โอ้โห มีแหนมมาด้วย ปลากำลังอร่อยเนาะ
หอมๆ
มา
จิ้มน้ำจิ้ม คำโตๆ
อิ่มข้าวแล้ว ปลาย่างอร่อย อร่อยไหม
หอม
หอมๆ เนาะ
กรุบกริบกรุบกริบ
วันนี้ก็บรรยากาศนะผม ตกปลาอยู่ตรงนู้นนะ โอ้ ตกปลา อันนี้ก็ โอ้โห แดดเริ่มจ้าแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว เป็นไง อยากเล่นน้ำไหม
อยาก
น้ำใสอะ
ไป ไป
พร้อมไหม พุทราป่า
เอาขั้นปลา
มันต้องดูเม็ดอ่อนๆ เนี่ย
ก็คือเราอ่อนๆ
ไม่ใช่ เรื่องอย่างนี้ นะ ลองดูสักลูกสิ โอ้โห เต็มต้นเลย พุทราป่า ดกมากๆ ไป โอเค ไป